โอ้เป็นตะเพ็ดเลยครับเสียมนายผ่าน
บ่เผ็ดหรอกครับเทียบได้ต่ำ
คนย่านเมียกันเนี่ยล่ะ
แม่นครับ ว่าบ่พริกก็บ่แดกนี่เดียว
โอ้พี่ก็บ่เหลียงพี่น้อง
เอามาอีกแหน่ใบกะเพราเนี่ยโอ้ย
โอ้
นี่น้ำนี่หอมนี่หอมหอม
เจ้า บ่แม่นของ
กะเพราหูหอมนี่
นั่นล่ะนี่ เอาตัวไม้มาแกมเนี่ย
เอามาเข้าไปน้าบ่นี่
One, two, three, come on! Come on, come on.
เป่าถัง Channel นะครับมันนี่
สวัสดีครับ
มาหาหนูนะครับมันนี่
สิไปยิงหนูบ่ครับมื้อนี้
ครับผม
วันนี้สิไปยิงหนูครับวันนี้
ครับผม
หนูพันหาอยู่บ่ครับ
ว่าตอนนั้นเอาไว้ที่หลังครับ
อันนั้น บ่ได้ครับตัวนั้น
ไม่ใช่ว่าเลยครับพี่น้อง
ไปแบบ
ครับผม
ครับอุปกรณ์
เงียบ
ครับ แม่นปืนนะครับ เป็นยางสติ๊ก
ปื นเข็มบ่เขาเอิ้น
ปืนเข็มครับเอา
Okay.
ปืนเข็มไปยิง
ไปยิงปลายิงหนูนะครับ
กบก็ได้
ยิงกบก็ได้ครับ
โอ้เอาท่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้
ยิงเขียดก็ได้ครับ
โอ้ยมันน้อยโพด มันคือหกเลยครับเสียบ
โอ้ยหกครับหนูมันหลายครับ
ลกมาก
บ่แปลนแห้งบ่ครับ
เขาเก่า
เป็นคว้างมันบ่ครับ
ไม่ห้อยเก่าครับ กองไปแล้ว
โอ้เคยมากองไว้
แม่กองไปรอมัน
บ่ยานเด้อหนูอยู่นี่บ่ยานคนเด้อ
ประมาณจักโลครับประมาณ
โอ้โหครับ
บ่ฮู้บ่
เพราะว่าไอ้หนูไอ้แผนกไอ้ไฟฟ้าไอ้แผนกระยะทางนี่ครับ
มีแนวมาวัดบ้านตา
บ่มีแนวมาวัดครับ
เอาเป็นโตที่แหละครับมาวัด
เขาทำเป็นตัวใส่คูไปเลยครับ
ไม่ช่างว่าเลยครับพี่น้อง
จะได้
บดบาท
มันติดใจกันตอนนี้แหละครับ อะไรนี้แหละครับใส่กันตอน
มายิงนะครับพี่น้องครับ เสียบเด็ก มาเสียงดังไปเลยครับพี่คนไม่เห็นเสียงหนูตกกันแล้ว เสียงนายผ่านมันจะยิงนะครับ เสียงนิ่งมากครับพี่น้องนี่ หนาวครับพี่น้องหนาว มดเขา
เขา
รอติดตามครับพี่น้องครับ ลุ้นแฮงครับมื้อนี้ เชฟนายพรานว่ารออีกก่อนครับพี่น้องครับ มันกำลังมากินครับพี่น้อง
อยู่นั่นอยู่
ผลงานมื้อคืนครับพี่น้องเอ้ย ได้ตัวเดียวโคโล นี่ครับเชฟนายพราน
แม่นครับ
บ่ได้ถ่ายไว้ครับพี่น้อง แบตเบิดก่อน ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะ พุ้นน่ะ
ครับ เบิ่งหางครับ
บู๊
มันยิงเขาสิงู
โพดโพ อันนี้สิเฮ็ดเมนูหยังครับมื้อนี้
คั่วคือกันครับ
คั่ว โอ้ ท่าแล้วครับพี่น้องครับ
รสสดๆ ขน ใส่ขี้เถ้าครับ
เอา คือได้เฮ็ดแนวนี้ครับ
คันใส่น้ำฮ้อนมันเหนียวครับ มันบ่เป็นเหนียวตุ้ยๆ มันบ่แซ่บครับ มันเหลว
มันเหลว
แม่นครับ
โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อปลาดุกขี้เถ้าพี่น้อง
ใส่ขี้เถ้าดูครับ สดๆ คือไก่นี่
สูตรโบราณ
แม่นครับ แล้วก็เห็นแต่ครับ
เชฟนายพรานว่าบ่ให้ลวกน้ำมาซั่นพี่น้อง
แล้วก็พองขึ้น นี่ต้องใส่เตาถ่านดีๆ ตัวนี้มีเตาแก๊สกระทัดรัด
โอ้ ตัวใหญ่เนาะ จักขีดนี่
บ่ฮู้ครับ ตัวนี้บ่ได้ชั่ง แต่ว่าน้อยกว่าตัวเที่ยวก่อน
ไหนก๋วยเตี๋ยวก่อน
ประมาณ 3-3 ขีด 3 ขีด 4 ขีด บ่ถึง แต่เที่ยวก่อนนั่นใหญ่อีหลี ก็ใหญ่กว่านี้อยู่ดอกว่ามันอัว
โอ้ เชฟนายพรานเพิ่นนี่บ่ใส่พริกแห้งเนาะครับเนาะ สูตรเด็ดเพิ่น
มีหอม
หอมแดง
ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
แล้วก็พริกไทย
พริกแห้ง
ครับ พริกแห้ง บ่เป็นตาเผ็ดเลยครับเสียมนายผ่าน
บ่เผ็ดหรอกครับเทียบได้ต่ำ
คนย่านเมียกันเนี่ยล่ะ
เนี่ยครับ ว่าบ่คิดก็บ่แดก
พี่ก็บ่แหลกพี่น้อง โอ้
เอามาอีกเนี้ยใบกะเพรานะโอ้ยเจ้า
นี่ครับนี่หอมนี่หอมหอม
บ่แม่นของ
กะเพราหูหอมนี่
นั่น
มันเหมือน
เอาตัวไม้มาเกี่ยงเนี่ย
เอามาเข้าไปน้าบ่นี่
หอม
บ่แม่นบ่แม่นตัวนั้นเนี่ย บ่แม่นคนละตัวเลยบักห่าตัวกูอีกละ
โหควายไอ้ไฟ
คนละตัว
อยู่ในคอมโว้ย
ครับ
โอ้ยน้ำมันคือบ่ยั่งหยังล่ะครับเสียบ
คั่วแห้งครับ คั่วแห้งครับมันสิบ่แหลวนะเนื้อมันสิบ่แหลว
บ่ให้เนื้อมันแล้ว
แม่นครับ
มันสิแขนเขาเลยบ่เนื้อมันนี่
แม่นครับคันผู้นักคนเพิ่นก็เอาใส่ทั้งน้ำทั้งหนูพร้อมกัน พร้อมหยังก็ตำใส่กันเบิดมันสิ
โอ้สำพ่อแม่นครับเนื้อมันแล้วอีหลี
แม่นครับมันสิเป็นแหลวๆลูกคนกะบ่ให้เอาดวงน้ำร้อนเด้อครับ
โอ้ เป็นสูตรว่าซั่นจ้ะ
แม่นครับ คันดวงน้ำร้อนมันสิเหลือแต่หนัง
โอ้ปวดโป้บักม่วงบักแตงนะครับมื้อนี้น้ำลายไหลแล้วครับพี่น้องผมอยากแห้งเลย <laughs> บ่ได้กินจักเทื่อขัวหนู
ฟุกมันขึ้นฟุก
เสพนายผ่านหมานนะครับพี่น้อง
ปลาแดกเป็นหนูเด้อครับเด้อ
ห่วย
ปลาแดกเป็นหนูใส่หยังกระแสบใส่ขนหนูกระแสบ
ปลาแดกเสียบ
แม่หนูใส่ครับข้างโรงเรียนดำรงศิลป์นั่นบ่ครับ
ครับ แม่นครับแม่น
โอ้ยตำแซ่บดีครับร้านนั้น
แม่นครับ
มันต้องแซ่บแน่นอนครับใส่ปลาแดกเมนูปะนี่
ครับ แม่นครับ ลูกค้าผมนี่จนมือจนเป็นหวัดครับ
เป็นยังล่ะ
นะแล้วมาสาดน้ำครับเขา
แสบดีด้วยแสบดี
เสียบดีพี่น้องใส่กระเดา
กระเดาแบบ
กระเดาบ่ได้ใส่ได้อพี่น้องเอาลงคนซื่อๆกับขมว่าซั่น
ข้นๆบ่ครับ
แม่นครับแกง
แกงซื่อๆครับพี่น้องอย่าไปใส่เลยบ่แซ่บเลย
พ่อให้ลูกดวกพ่อให้ลูกดวก
แกงหน่อยหรือแกงใหญ่ครับ
แกงไงครับ
โอ้แกงใหญ่
บ่แม่นแกงอีเขียวบ่
โอ้แม่น
<laughs> อย่าไปใส่นะครับพี่น้องแต่ใส่นี่ขมแห้ง
ผมแม่งครับกระเดา
ขั้นใส่ได้กินบ่ได้นะครับเจ๊มากินดวด
สั่งว่า
มาเลยครับมาอุ
<laughs>
เดี๋ยวครับ
โอ้เดี๋ยวเป็นสูตรได้ครับพี่น้อง
โอ้หอมเนี่ยครับหอมหอม
หอมยังได้ครับบ่ใส่หอมอยู่เย็น
นะ หน่อยนี่ต้องก็บอก
โอ้ใส่ดอกน้ำบ่เดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ว่าจะสวมใช้
เข้มได้บ่เนี่ย
โหดโป้เลยพี่น้อง
โอ้ ตอนนี้ก็ได้ซิมเริ่ม
เป็นไงครับเสียวเล็กฝีมือในพัน
เดี๋ยวก็ซิมครับ
มันเข้าท่าอยู่พี่น้อง
แต่เครื่องแนมเมืองเครื่องเลยสุดยอดเลยครับนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตับเนี่ยไงพี่น้อง
ครับรับไปซอยเลยครับ
หัวมันคือเป็นแดงๆหัวมันบ่ทันสุกเลยครับเสียวเล็ก
ผมมาร์กไว้ครับมันสุกแล้วครับ
บ่ทันสุกอุ้ย
เพื่อนบอกครับ
มันบ่สุกเลยผมอ่ะ
เพื่อนอยากกินบอกครับ
<laughs>
ครับ
อุ้ย เต็มปากเต็มคำนี่พี่น้อง
เฮ้ยครับ
ขัวหนู
ข้าวเหนียวเลยครับพี่เดียวครับ
นี่ข้าวเหนียวพี่น้อง เสียบได้พลาดเมื่อน่ะพี่น้องครับแบ่งกันไปกินพี่น้องอู้ตัวบักใหญ่หนึ่ง
ง่ายครับ
สามหม้อเนาะมากันนี่ หม้อบักใหญ่ หม้อหน่อย แซ่บเลย
ลาบสับนะครับ
ขอบคุณพี่น้องที่รับชมนะครับพี่น้องครับ
สับตะไคร้นะครับ
สับตะไคร้ใบบักกูดมะนาว
ครับ
เฮ้ยมันช่างว่า สวัสดีครับพี่น้องครับ
เวียกอยู่บ้านบ่เคยซอยแม่ มาคักแน่แท้นอน้องสาว ไปเรียนเวียนแต่ผู้บ่าว ให้เขาสาวเขาบายอ่อนเฟซคุยบ่าวเบิดมือ อ่านหนังสือปวดหัวตาลายเว้ามาบ่ยุ่มบ่อาย ไปเรียนปวดหัว เอาผัวคงมีแฮง